สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกันเช่นเดิมครับกับอาจารย์ลีโอลิชครับไลน์ดีครับ KTV เก้าเก้าเก้า เข้ากลุ่มฟรีครับ พบกับสูตรฮานอยเด่นบนเด่นล่างเช่นเดิมครับสูตรคำนวณมือนะครับวันนี้วันที่สี่ พฤศจิกายนนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ใกล้จะลอยกระทงแล้วนะครับ เอาละครับสี่พฤศจิกายนวันศุกร์วันนี้มีอะไรมาฝากกันแบ่งปันกันบ้างนะ เมื่อวานนี้สูตรเข้ามาหนึ่งสูตรคือเด่นบนนะครับเด่นบนเข้ามาหนึ่งสูตร ให้ชมก่อนนะครับแต่อาจจะเข้าหลักร้อย นี่คือสูตรเด่นบนเมื่อวานนี้นะครับ สูตรเด่นบนเมื่อวานสามพฤศจิกายนถูกไหมครับเมื่อวานนี้นะเราคำนวณได้เลขแปดเลขห้าเลขหกออกแปดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เลขแปดครับ เข้าตำแหน่งร้อยบนนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเข้าหลักสิบหลักหน่วยจะสวยกว่า ตัวทีเด็ดเราฟันเป็นยังไงบ้างครับ แปดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เราเข้ามาสองตัวครับตัวฟันเรานะครับแปดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เราเข้าเลขแปดครับ กับเลขหนึ่ง เข้าชุดคู่หน้าครับ นะสองตัวหน้าหลักสิบหลักร้อยนะ พลาดนิดนึงไม่ไม่ไหวไม่ไหวนะครับน่าจะสวยกว่านี้นะครับ มันน่าจะเข้าสักหลักสิบหลักหน่วยนะทั้งบนทั้งล่างอะไรก็ได้นะครับเอาใหม่วันนี้เอาใหม่ครับ วันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับสูตรเด่นบนเราก็จะใช้สูตรเก่าเล่าใหม่สูตรเดิมนะครับเอาตัวเลขใหม่มาคำนวณ ก็ให้เป็นหนึ่งดาวเพราะเป็นสูตรเก่านะครับ สถิติสิบงวดก็เป็นสิบเอ็ดงวดนะ เริ่มไต่เต้าเป็นหนึ่งดาวแล้วครับเริ่มสะสม สถิติ วันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนหกห้าครับ ก็คำนวณต่อเนื่องกันไปเลยนะครับถ้าจะย้อนไปดูสถิตินิดนึงก็โอเคแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย แล้วไปบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับนี่ครับแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกศูนย์ก็สิบห้าเอาเลขห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองเอาเลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม ห้า สอง สามออกศูนย์ แปด ห้า ห้าเข้าร้อยบนนะครับต่อมาสามก็เข้าสิบบน โอ้ขอโทษครับห้าเข้า หน่วยบน สามเข้าหน่วยบนหกเข้าหน่วยบนนะ สี่เข้าสิบบนนะครับ แล้วเมื่อวานนี้แปดเข้าร้อยบน วันนี้ครับ เราก็ใช้สูตรเดิมหลักร้อยครับบวกหลักหน่วยไปบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ หลักร้อยเลขแปดหลักหน่วยเลขเก้าบวกกันได้สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดตัวเดิมใช้เลขเจ็ดครับ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ใช้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้เลขห้า เจ็ด สี่ ห้าก่อนครับเด่นบนวันนี้ได้เลขเจ็ดเลขสี่เลขห้า เด่นล่างครับสูตรใหม่ สถิติสิบงวดเราใช้หลักสิบครับบวกหลักหน่วยสามครั้งครับขีดให้ไว้สามขีดนะครับจะได้เข้าใจว่านำมาบวกกันสามครั้ง หลักสิบบวกหน่วยล่างนะครับไม่ใช่หน่วยธรรมดาครับหน่วยล่างไม่ใช่หน่วยบนนะครับ แล้วไปบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งคงที่เพราะฉะนั้นเริ่มคำนวณเลยครับ เอาอาจารย์จะคำนวณจากทางขวามาก่อนแล้วกันนะครับเพราะมันบวกสามครั้งสองบวกกันสามได้หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบห้าเอาเลขห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ห้าเจ็ดแปดครับ เด่นล่างออกหกแปดครับแปดเข้าตำแหน่งหน่วยล่างเอาละครับผ่านไป แปด สาม ยี่สิบสี่บวกสี่ ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าเอาเลขเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เก้า หนึ่ง สองออกเก้า สี่ เก้าเข้าสิบล่าง ต่อมาครับสี่ สาม สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม ศูนย์ สอง สามออกศูนย์ ศูนย์ครับเลขเบิ้ลศูนย์ก็เข้ามานะครับ ต่อมาครับศูนย์ได้เลขศูนย์บวกกันนะครับบวกสี่ได้สี่บวกหนึ่งคงที่ได้เลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ห้า เจ็ด แปดครับออกเจ็ด ศูนย์เมื่อวานครับเจ็ดเข้าตำแหน่งสิบล่าง วันนี้ครับ หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสองครับสองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้ารู้สึกห้าจะชนกันนะครับ ได้เลขสองเลขสี่เลขห้าครับ เด่นล่างสอง สี่ ห้าเด่นบน เจ็ด สี่ ห้าเพราะฉะนั้นสี่กับห้าเป็นหลักครับเจ็ดกับสองเป็นรอง ง่ายๆเลยครับวันนี้ สี่กับห้าเป็นหลักเจ็ดกับสองเป็นรอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ สอง ห้า เจ็ด ห้า สองแล้วก็เจ็ด สองครับ สี่ ห้า ห้า สี่ครับสี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง ห้า เจ็ด สอง สอง เจ็ดครับ สี่กรกฎาคมวันศุกร์วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับฮานอย ขอให้ท่านโชคดีเฮงๆๆครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ